สวัสดีค่ะ Typa วันนี้จะพามาทำขนมเล็บมือนาง หอมกลิ่นงาและมะพร้าว หลากหลายเนื้อสัมผัสในคำเดียว เพิ่มความหนึบด้วยแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง CK มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำมะพร้าวขูดมาคลุกกับเกลือ แล้วนำไปนึ่งประมาณ สิบห้า นาที แล้วพักทิ้งไว้นะคะ ต่อมานำแป้งข้าวเจ้า แป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง CK และกะทิ ใส่ลงในชามผสมแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นนำไปกวนด้วยไฟกลาง จนแป้งเกิดการจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานำแป้งที่กวนมาแบ่งออกเป็นส่วนๆ ตามสีที่เราต้องการผสม หยดสีผสมอาหารลงไป แล้วนวดจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วพักทิ้งไว้ เตรียมนำไปปั้นนะคะ นำแป้งที่ผสมสีแล้วมานวดเป็นชิ้นเล็กๆ ปั้นพอดีคำ ให้มีลักษณะเรียวยาว แบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายนำแป้งที่ปั้นแล้วมาต้มในน้ำเดือดจัด ต้มจนแป้งลอยขึ้นมา จากนั้นตักขึ้นเพื่อสะเด็ดน้ำ แล้วนำมาคลุกกับมะพร้าวขูด โรยหน้าด้วยงา และน้ำตาล แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมเล็บมือนาง หอมกลิ่นงาและมะพร้าว หลากหลายเนื้อสัมผัสในคำเดียว เพิ่มความหนึบด้วยแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง CK ฉบับ Typa กันแล้วค่ะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ